คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กลางภูเขาเลยนี่เป็นกลางหุบเขาแบบนี้เลยคือเรียกได้ว่าวิว เป็นหุบเขาลายล้อมแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางสะดวกสบายวันนี้ผมมาคนเดียวนะผมมาคนเดียว
เฮ้ยไอ้หลาน
อ่ะอยู่ไหนวะ
ยายอยู่นี่ข้างหลังยังเนี่ย
หลบทำไมยาย
กูไม่ได้หลบกูเมื่อยกูเดินมาแกล้งไกลเนี่ยเฮ้ยแปลงย่อมย่อม2 ไร่มี3 ไร่มี200 ตารางวาเหลือแปลงเดียว
มีผ่อนด้วยยาย
200 ตารางวาผ่อนให้
แล้ววิวมันเรียกได้ว่าสุดยอดเนาะ
สุดติ่งกระดิ่งอะไรนะ
กระดิ่งที่เป็นสัตว์คุ้มครองอ่ะ
อ๋อ
ยายครับพูดมาตั้งนานแล้วมาอยู่ที่ไหนเราเขางง
อ้า วยายก็ขี่ม้าก็ลืมดูอ๋ออยู่ที่ตำบลนิคมกระเสียวอะเช
อำเภอด่านช้าง
อำเภอด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรี
จ้า
เขตนี้รับรองน้ำไม่ท่วม
โอ้โหยายหายแวบ นึกว่าน้ำจะท่วมมันอยู่ใกล้ภูเขานึกว่าน้ำหลากน้ำไหล
เขตนี้อำเภอด่านช้างเนี่ยอยู่สูงที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเป็นอำเภอที่อยู่ที่สูงที่สุดแล้วไม่มีสูงกว่านี้แล้ว
ใช่
ย้ายถนนสาธารณะนี่
โอ้กว้างๆกันนะไอ้หลาน
6 เมตร
6 เมตรได้
อ้าวรั้วนี่กำลังล้อมเลาะกำลังก่อให้เลย
เขามีให้ทุกแปลงอะรู้ว่า
เฮ้ยมีทุกแปลงเลยเหรอ
ทุกแปลงเลย
รั้วคาร์บอยนะ เป็นรั้วคาร์บอยอยู่ประมาณ3ด้าน
สามด้าน
แล้วก็รั้วลวดหนาม
ด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งก็คือล้อมให้หมด4ด้าน ราคาดีด้วยราคาดีด้วย
ใช่
แม่มาอยู่กลางแปลงก็ยังสวยไม่เลิก
สวยไม่เลือกไม่ว่าเลยลูกค้ามาอีกต่างหาก
อ่ะก็กำลังทยอยเข้ามานะเอานู่นพี่ดำเลยใช่ไหม
โธ่ น่าจะของโครงการเลยล่ะเนี่ย
อ่ะพี่ดำเลยก็กำลังรับดู
ตอนนี้เหลือไม่กี่แปลงแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณต้นโครงการนะยาย
เขาเรียกด้านหน้าโครงการ
ด้านหน้าโครงการอ้าวเป็น
ติดถนนคอนกรีต
อุ้ย
จริงจริง
กว้างสวย
นี่ออกไปนี่เนี่ยประมาณสัก60-70 เมตรเลย
เป็นลาดหน้าใช่ไหม
ลาดยาง ลาดยาง
อ๋อโอเค
ถ้าแม่พูดถึงลาดนาตายายจะหิวใช่แล้วเฮ้ย
เขาว่าไปนั่น
วิ่งไปนี่ไปอะไรนะ เข้าด่านช้างก็ได้
ใช่ออกไปนี่ก็เจอรพสต
มันถนนมัน
400-500 เมตรเป็นลานกลางเต็นท์แถวนี้เขาทำลานกลางเต็นท์
ใช่
แล้วก็นี่มีโครงการแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดแล้วก็เป็นรีสอร์ท นะตรงนู้นรีสอร์ทอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงเนี้ยมันจะมีรีสอร์ทอยู่รีสอร์ทหนึ่ง
อ่ะ
ถ้าเราจับพิกัดมารีสอร์ทนี้ก็ได้นะมันจะผ่านหน้าโครงการก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่
เนาะ
แล้วดูไปดูแผนผังไหม
ก็สวัสดีเพื่อนบ้านของเรานะครับผม
เฮ้ยไอ้หลานเนี่ยมันหมาไม่ใช่คน เอ๊ะไม่เก่งได้คุยกับหมารู้เรื่องเลย
โอเคไปหาพี่ดำเจ้าของโครงการดีกว่า
ไป
ก็สวัสดีครับพี่ดำนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อตามป้ายเลยใช่ไหม
ตามป้ายเลยครับ
นี่คือช่างดำก็คือเป็น
ช่างดำ
ครับ
เจ้าของโครงการเลยนะยาย
อันนี้ช่างดำแต่อันนี้ตัวดำ
<laughs> ก็เดี๋ยวให้เจ้าของโครงการมา confirm ดีกว่าผมเข้าเรื่องเลยละกันพี่
อ่า
ครับ
ดำคือแปลงนี้มันแบ่งขายแปลงละ200
ครับ
วากับ2ไร่ประมาณนี้3ไร่
ใช่ครับมี 200ตารางวาแล้วก็2ไร่ครับ
เนาะ ขอพูดเรื่องราคาหน่อยพี่เอาแบบ200ตารางวาเท่าไหร่ครับพี่ครับ
อ่า 200 ตารางวาราคาเงินสดอยู่ที่260,000ครับ
260,000ถ้าเป็นเงินสดแสดงว่ามีผ่อนด้วย
มีผ่อนด้วยครับ
เฉพาะ200ตารางวานะ
200ตารางวาครับ
ถ้า200ตารางวาไม่ได้ซื้อสดซื้อผ่อนมันจะรวมดอก
ซื้อผ่อน รวมดอกแล้ว339,000
ผ่อนกี่งวดครับ
40งวดครับ
40งวดเนาะ
วาง10%นะครับแล้วก็ที่เหลือก็หารด้วย40งวดเลย นี่คือรวมดอกเรียบร้อยแล้วครับ
มัดจำ 10% จากราคา
ใช่
330,000 กว่าๆก็เป็นดาว
30,000
30,000 กว่า
ดาว30,000กว่า
เนาะแล้วก็ผ่อนไปเลย40งวดเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เฉพาะ 2งานใช่ไหมพี่
เฉพาะสองงานครับ 200 ตารางวา
สองงานนะมันเหลือกี่แปลง
จะเหลืออยู่หนึ่งแปลงสุดท้ายนะครับ
เหลือแปลงเดียว
เหลือแปลงเดียว
เนาะเอาเป็นว่าแปลงผ่อนเหลือแปลงเดียวนะแปลง2 งานก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองติดต่อ
ใช่ใช่ ใช่
เรื่องราคาผ่านไปก็ผมเห็นพี่ดำก็มีล้อมรั้วคาร์บอยอะยังไงอะ
ครับ ก็200ตารางวานี้จะมีรั้วคาวบอยสี่ด้านเลยนะครับ
สี่ด้านเลย
สี่ด้านเลย
ตามผัง4 ด้านนี่คือเฉพาะแค่200ตารางวาเหรอที่ล้อมรั้ว
ตาม ใช่ครับ200ตาราง ส่วน2ไร่ก็จะมีรั้วสี่ด้านเหมือนกันแต่จะมีรั้วคาวบอยสามด้าน
ด้าน
นะครับด้านหลังก็จะเป็นรั้วลวดหนาม
อ๋อคือเอาง่ายๆ
อ๋อ
มีรั้วสี่ด้านเลย
สรุป ทั้งโครงการเนี้ยล้อมรั้วให้หมดทุกแปลง
ให้หมดเลยทุกแปลงเลยครับ ทุกแปลงเลย
แต่หลักๆก็จะเป็นคาวบอยบ้างแล้วก็แซมรั้วบ้างแต่หลักๆเนี่ยจะคงความสวยแบบนี้
ใช่
เนาะ แล้วโฉนดนี่โฉนดเป็นโฉนดอะไร
คุดแดงครับคุดแดง
คุดแดงนะมั่นใจนะพี่ไม่ใช่คุดเขียว
แน่นอนครับชัวร์100%ครับ
เนาะ
แยกแบ่งแยกเรียบร้อย
เดี๋ยวการโอน
อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่13
13แล้ว
13 โครงการแล้ว
อ่า ครับครับ
ก็เดี๋ยวการใครไม่มั่นใจเดี๋ยวพาไปการันตีโครงการอื่นๆสอบถามจากเพื่อนบ้านได้ก็มีอยู่ใช่ไหม
ครับมีครับ
ที่ไลน์อื่นเนาะเดี๋ยวพี่ดำพาชมโครงการนี้ก็โครงการ13โฉนดคุดแดงก็
ครับ คุดแดงครับ
ผ่านไปเรื่องน้ำไฟพี่ดำก็
อ๋อน้ำก็ประปาก็
เดินไปแล้ว
เดินเดินไปเรียบร้อยครับ
เออ
เดินเดินไปเรียบร้อย
ไฟก็เหลือดึงจากไอเมนตรงถนนหลักเนาะพี่เนาะ
อ่า ก็ รอได้โฉนดก็ยื่นขอขยายเขตเลยครับ
อ่า
ทำให้จบนะพี่
ครับ
ก็เดี๋ยวคนกลัวก็ระบุในสัญญาเอาให้มันวินวินทั้งสองฝ่ายเนาะพี่เนาะ
อ่าจะระบุในสัญญาจะหมายเหตุไว้ให้เลยว่าจะฟรีทั้งค่าโอนน้ำไฟผ่าน
ใช่
อ่าอย่างนั้นดี
หน้าที่เรียบร้อย
เราชัดเจน
กว่า
ใช่
เพื่อความสบายใจของคนซื้อเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ส่วน ถ้าใครอยากต้องการทำการเกษตรพี่ดำนี่ขุดบ่อบาดาลให้
อ่ามีตอบอกวดานไว้เรียบร้อยเลย
ปะ นี่เนี่ยตรงเนี้ย คือเราจะทำเป็นแบบอะไร โอเค <laughs> บายบายลูกค้า อันนี้ทำเป็นเหมือนส่วนกลางใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับจะทำเป็นส่วนกลางเลยก็จะ
มี
มีให้ลูกค้าเวลาลูกค้าจะปลูกการเกษตรผมก็จะให้ลูกค้ามาเหมาไปเลยจ่ายเดือนละ100
อ่ะ
บาทพอ
เดือนละ 100
ก็
เดือนละ100
เดือนละ100ปีละ1,200
ปีละ1,200
ใช้น้ำยังไงก็ใช้ไปเลย
ใช้ ใช้ไปจุๆเลยใช้
ใช่ ผมว่าคุ้มอ่ะใครที่แบบ
คุ้มครับ
ซื้อประมาณ2ไร่หรือซื้อ2แปลง4ไร่เนี่ยเหมาะเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ ล็อก200ตารางวานี่จะมี เขาเรียกอะไรมีลำธาร
เหมือง อ่า
จะมีลำธารอยู่
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ครับด้านหลังจะมีน้ำทั้งปีเลย
ด้านหลัง
แล้วก็เป็นเหมือนทางน้ำไหลไปด้วยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตภูเขาเราก็ต้องใครไม่มั่นใจก็ทิศทางน้ำทิ้งทางน้ำไหลอะไรก็มีพร้อม
ใช่ครับ ครับ
เนาะเป็นเหมืองให้ก็ทุกแปลงก็มีทางน้ำชัดเจนเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ราคาเต็มของราคา
ราคาจำนวน2ไร่ 1ไร่
2 ไร่
อ่ะ2 ไร่อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมพี่
นะครับ อยู่ฝั่งนู้นครับมี7ล็อกนะครับ
มี7ล็อก2ไร่
ใช่ครับ
ไร่ละเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ไร่ละ389,000
เนาะ
มีรั้ว4ด้านเลย
คือบอกอย่างที่บอกอะรั้วล้อมให้ทุกแปลงไม่ว่าจะเป็นแปลงผ่อนแปลงสดแปลง2งาน2 ไร่
ทุกแปลง ใช่ใช่ครับ
เนาะ
ส่วนรั้ว200ตารางวานี้จะมีรั้วคาวบอย4ด้านนะครับแล้วส่วนแปลง2ไร่นี่จะมีรั้วคาวบอย3ด้านรั้วรวดหนาม1ด้าน
ด้านหลังจะเป็นด้านหลัง
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นว่ามีบ้านสองหลังของมันอยู่แปลงไหนนะ
จะมีแปลง3ไร่ครับ
3 ไร่
จะมีแปลง3ไร่เลยจะมีบ้าน2หลังนะครับ
บ้านสองหลัง
นี่เลยนะเป็นแปลงที่8เป็นแปลงที่8พร้อมบ้าน2หลัง
ครับ ครับ 2 ห้องนอน2ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องโถง
แล้วก็ว่า
นะครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นไม่ใช่เหรอ
เนื้อ จะมีโปรโมชั่นให้ครับถ้ามาภายในเดือนนี้
เอานั่น
ผมจะมี มีบ่อบาดาลให้1ลูกเลยฟรีเลยแถมให้กับบ้านหลังนี้เลยแปลง3ไร่นี่เลย
แปลง 3 ไร่นี่นะ
ใช่ครับ
ไม่คิด
ไม่คิดเพิ่ม มีโปรให้จุๆไปเลยครับ
มันโอ้ยายดูแล้วมันน่าจะ 2-3 ล้านนะเนี่ยถึงปะเนี่ย
ได้ครับ เฉพาะตัวบ้านอย่างเดียวนี้ก็ล้านกว่าแล้วครับ
แล้วราคาขายเท่าไหร่
ราคา
3 ไร่เนี่ย
ขายอยู่ที่1,999,000 บาทครับ
โอ้เฮ้ยไม่ถึง2 ล้านเลย
เฮ้ยแถมบาดาลให้เป็นแสน
นั่นแหละ
เฉพาะนะโปรเฉพาะบ้านหลังนี้นะไอ้แปลง
แต่
ใช่ครับเฉพาะ3ไร่นี่นะครับจะมีโปรแถม
3ไร่นะ
คุณ
บ่อบาดาลให้เลย
บอกประดานให้แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์ถ้าเจ้าของเขาจะติดให้เขาออกเองเนาะ
ใช่ครับ
เราไม่ไหวแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเคก็ต้องขอบคุณช่างดำเดี๋ยวทางเราจะพาไปชมที่ต่อวันนี้ก็ราคาโฉนดการผ่อนน้ำไฟเราก็เอาจากปากเจ้าของพี่ดำเลย
ครับ ครับเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้
โทรมานัดชม
นะครับ
โทรมานัดชมก็มานัดชมกับพี่ดำนะ
ครับ
เนาะช่องทางการติดต่อ
ช่องทางการติดต่อ เบอร์ 097 925 6559
เดี๋ยวผมจะขึ้น
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์พี่ดำแล้วก็พี่บัณฑิตอีกทีหนึ่งเมื่อกี้คุยกับแกแล้วแกอยากให้ขึ้น2เบอร์ก็เดี๋ยวผมจัดให้
ครับ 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 ครับ
มาก็
เบอร์ยายไม่ต้องคืนนะ
นั่นแหละจะมาซื้อถั่วเหรอ โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โครงการอื่นก็มีเยอะแยะอายาย
อ้าว
แล้วทำไมมันต้องโครงการนี้อ่ะเขาจะต้องซื้อทำไมอ่ะ
เอ๊ะ เอามาดูที่เนี่ยดูระบบลวงระบบรั้ว ทำไว้อย่างดีเลยไหมล่ะ
คนอื่นเขาก็มีรั้วคาร์บอยอ่ะยาย
อันนี้ แล้วเขาก็เป็นคนในพื้นที่ด้วยเจ้าของเนี่ยช่างดำเนี่ยคนในพื้นที่เขาสามารถมาดูแล ตลอดเลย
อ่ะหนึ่งเลยข้อดีของแปลงนี้เลยเจ้าของโครงการเนี้ย
เออ
คือพี่ช่างดำเขาเป็นคนในพื้นที่
พื้นที่
เพราะฉะนั้นเวลาการมาดูแลหลังบริการหลังการขายเนาะ
เออ
ไม่ว่าจะติดต่อเรื่องขุดบ่อ
บอกเป็นบ่อ
ถมดินเกตที่ทำรั้ว
อ่ะ ตั
สร้างบ้าน
ดหญ้า
ตัดหญ้าคืออะไรเนี้ยฝากฝังเขาไว้ได้เลย
ทีมงานเขามีทีมงาน
ใช่
เออ
เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่เขาก็ดูแลให้เราฝากเฝ้าที่หน่อยฝากอะไรอย่างเงี้ยก็จัดไปเพราะว่าและเจ้าของโครงการส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้แปลงนี้ไง
อ่ะ
นะพูดถึงส่วนใหญ่แต่อันนี้คือข้อดีเจ้าของโครงการเขาอยู่ในแปลงนี้
แล้วเองคิดดูเนี่ยระบบรั้วนี่ช่างดำก็ทำเองนะเฮ้ย
คือรั้วเนี้ยเขาทำเองหล่อเอง
อ่ะ
ถ้าปกติอะรั้วคาร์บอยเนี่ยเขาจะเหมือนถ้าทำแบบเกรดถูกๆก็จะลวดข้างเหล็กข้างในก็จะประมาณ2เส้น
สองเส้น
เป็นเหล็กบางๆเป็นเหล็กเปราะๆแต่นี่เขาหล่อเป็นเหล็กอะไรนะ
อ่ะ สี่เส้นเหล็กเป็น
เหล็กเป็น
ใส่สี่เส้นเข้าไปเลย
เนาะคือปึก
เออ
แบบเนี้ยเขาล้อมเนี่ยเขาคิดประมาณเมตรละ500
50
ใช่เมตรละ550คือ
สองชั้นนะ
ใช่เฉพาะ2ชั้นถ้า3ชั้นก็เมตรละ650
เออ
คือวัสดุอย่างดีปูนก็ปูน SCG ปูนช้างเหล็กก็4เส้น
เออ
นะราคาอาจจะสูงกว่าคนอื่นใช่ไหม
แต่รับรองได้
ถึงความแข็งแรง
เออ
จบนะนี่
เรื่องที่ยายรู้ว่า ไอ้หลานยศมันขึ้นไปปีนเหยียบเขามาแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยไปปีนมาไม่หักไม่รั่วไม่ซึม
<laughs> ไม่ครับ เออ
เนาะก็แปลงแรกก็จะเป็นบ้านนะขอย้ำเลยแปลงเนี้ย3ไร่ก็เพราะโปรโมชั่นอย่างที่พี่ดำบอก
อ่ะ
เนาะเฉพาะบ้านหลังเนี้ยถ้าเกิดมาสร้างอ่ะผมว่าราคาคงไม่ได้อ่ะ1.9 ล้านอ่ะ
อ่ะ
เนาะคงไม่ได้ก็คือแปลงเนี้ยพิเศษหน่อย
พิเศษเลย
1.9 ล้านมีบ้าน1หลังใหญ่แล้วก็1หลังเล็ก
จ้า
นะแล้วก็พื้นที่ทำสวนแถมขุดบาดาลให้ฟรีอีก
เออ
จบเนาะ
แล้วก็ไม่ได้ขุดบาดาลอย่างเดียวเขายังมีสระน้ำไว้ลูกเล็กๆหนึ่งลูก
ส่วนอันนี้ก็เป็นเฟสของแปลงเล็กๆ200
อ่า
วา
อ่า
ซึ่งหมดแล้วเหลือแปลงเดียว
เหลือแปลงเดียว
ฝั่งข้างหลัง ก็จะเป็น2ไร่แต่คนข้างหลังไม่ต้องน้อยใจว่าเอ้ยไม่ได้อยู่ข้างหน้าเลยอีข้างหลังอ่ะมันเป็นเนินสูงขึ้นไป
สอง ใช่แล้ว
วิวอ่ะ
ขั้นเทพอะ
มันจะไม่ได้เล็กๆแค่นี้นะวิวมันจะอยู่ด้วยความที่มันเป็นเนินสูงขึ้นไปอ่ะมันจะมองเห็นเนี้ย
มันจะมอง แล้วมองได้กว้างๆเออมองได้มุมกว้าง
เห็นกว้างเลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู
เออ
อันนี้คือ ภาพหน้าแปลงนะถ้าอยู่ต้นโครงการมันก็จะเห็นประมาณนี้
อ่ะ มันจะต่ำหน่อยเห็นไหม
ใช่แต่ถ้าไปอยู่ด้านหลังลมเราก็จะรับได้เยอะกว่า
ใช่
แล้วก็วิวจะอยู่ได้มันจะเห็นภูเขาได้รอบกว่าเพราะมันสูงกว่า
ใช่
นี่ก็เป็นข้อดี
อ่ะ
ถ้าสนใจแล้วก็โทรนะจ๊ะ
ยังไง097บอกเขาไปล่ะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเขาเห็นแล้ว
เหรอ
นะตามนี้เนาะยายเนาะ
ไปจังเบลอเวลาเอออ่ะสนใจก็ติดต่อเข้ามา
จ้า
ที่ ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube 289 Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหนติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า